ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Roblox วันนี้คุณอยู่กับผม babynine Channel ก็สวัสดีครับ ผม Player ไนน์ babynine นะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่ม Trait รีโลหา buff ศูนย์จุดหนึ่ง ให้ตัวละครต่างๆกันนะครับ ด้วยที่ reroll ถึง สามร้อย ชิ้นที่ผมเตรียมมา ก็มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ว่าผมจะสามารถหา buff ศูนย์จุดหนึ่ง ให้กับตัวละครได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปชมผม reroll กันเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือ Subscribe ให้ผมเนี่ย ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ โดยตัวละครแรกที่ผมจะ reroll นะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับผม อีกิตนั่นเอง ซึ่งอีกิตเนี่ยเป็นตัวละคร secret ของเกมนี้นะครับ และก็เหมาะสมกับ buff Monarch มากๆ งั้นเราก็จะมาเริ่ม reroll ที่อีกิตกันเลยครับ ไปกับ roll ที่หนึ่งครับทุกคน อืม roll ที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห สิบ roll แรกของเราไม่ได้เลยเลยนะครับทุกคน ไปกันต่อครับ อืม อืม สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอ้โห ยี่สิบ roll ไม่มีสักลุงครับทุกคน ไปกันต่อครับ เอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอ้โห สามสิบ roll เค็มปิดปี นี่เราสุ่มไป สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดที่เราเตรียมมาแล้วนะครับ ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับทุกคน ไปกันต่อครับ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ อื้อหือ สี่สิบแล้วก็ยังไม่มาครับทุกคน ไปกันต่อครับ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ โอ้โห ทุกคน ห้าสิบ roll ไม่ได้อะไรเลยครับ เกลือแบบมากๆนะครับ เค็มปี๋และเค็มจัดๆจริงๆนะครับทุกคน งั้นต่อไปเราจะไปกันแบบรวดเร็วเลยครับทุกคน ไป โอ้โห ทุกคน ยี่สิบ ทีติดไม่ได้เลยเลยครับ หนักมากๆครับ ต่อไปไป สามสิบ ทีติดกันเลยครับผม ลุย โอ้โห อีก ยี่สิบ ทีติดก็ไม่มีอะไรเลยครับ ไปกันต่อกับ สิบ ทีติดครับผม ไป อ้อ หนักมากครับทุกคน หนึ่งร้อย โลไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไม่มีแม้แต่ buff รุ้งออกมาให้เราได้เห็นกันเลยนะครับ ผมว่าอีกิตเนี่ยเริ่มไม่ใช่แล้วทุกคน ขออนุญาตเปลี่ยนตัว reroll ก่อนนะครับ ซึ่งตัวที่สองที่เราจะมา reroll กันนั่นก็คือตัว Exclusive อย่างเรนโงคุนะครับทุกคน ถ้าพร้อมกันแล้วไปเลยครับผม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อื้อหือ สิบโลเค็มเหมือนอีกิตจริงๆครับผม ไปกันต่อครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ โอ้โห โคตรหนักครับทุกคน ห้าสิบ โลไม่ได้อะไรเลยครับ หนักมากๆครับทุกคน Anime Vanguards ร้อนว่ะทุกคน ร้อนชึ่งเลยว่ะ ป่ะ เรนโงคุอีก ห้าสิบ โลครับ ไปกันแบบว่องไวเลยครับผม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อุ๊ย เดดอายว่ะ นั่นก็คือ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า นะครับ ซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้มันเกลือมากๆเลยนะครับทุกคน ผมขออนุญาตเก็บ เดดอาย ไว้ให้เรนโงคุก่อนนะครับ แล้วเราจะกลับไป reroll ให้อีกิตกันต่อครับทุกคน มาครับ ยกสองกับอีกิตปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อือหือ สิบเอ็ด อุ๊ย เดดอายอีกแล้วอ่ะทุกคน ทำไมมันได้ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า ทั้งสองตัวเลยวะ แต่ในเมื่อสถานการณ์มันเกลือขนาดนี้นะครับ ผมขออนุญาตไปรีให้ตัวอื่นต่อก่อนนะครับผม ขออนุญาตเก็บ เดดอาย ไว้ให้อีกิตก่อนนะครับ ซึ่งตัวที่สามที่เราจะรีนั่นก็คือชาแฮอินนะครับทุกคน ไปเริ่มกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอ้โห ทุกคน ตอนนี้สถานการณ์ของเราหมดไป สองร้อยหนึ่ง เม็ดแล้วนะครับ เรายังไม่ได้บัฟ ศูนย์จุดหนึ่ง ที่เราต้องการเลย แล้วผมเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อย เม็ดนะทุกคน งั้นผมขอเอา หนึ่งร้อย เม็ดนี้นะครับ ไปเดิมพันที่อีกิตครับผม มาลุ้นพร้อมกันครับทุกคนว่า หนึ่งร้อย เม็ดสุดท้ายเนี่ย ผมจะได้โมนาดให้อีกิตไหมครับ โดยผมจะยอมทิ้ง เดดอาย ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน ไปครับ ลุย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปต่อครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อุ๊ย อีเทอรี่ว่ะทุกคน ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า ผมควรทำไงดีวะ ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ขออนุญาตสลับมารีเรนโงคุก่อนนะครับทุกคน ไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โอ้โห คิดถูกไหมเนี่ยทุกคนที่ทิ้งเดดอายไปนะครับ ห้าสิบเม็ดสุดท้ายครับ ลุ้นกันครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สิบเม็ดสุดท้ายครับทุกคน เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เหี้ยเอ้ย ไม่น่ารีเดทอายทิ้งเลยทุกคน โอ้โห หนักมาก โคตรหนักครับทุกคน สามร้อยหนึ่ง เม็ดทุกคน ได้แค่อีเทอรี่ให้อีกิจเพียงตัวเดียวนะครับ เรนโงคุกับชายอินเราไม่ได้อะไรเลยนะครับทุกคน หนักมากๆครับ Anime Vanguards ก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปที่เรา reroll หา buff ศูนย์จุดหนึ่ง ให้กับตัวละครต่างๆนะครับ ด้วยที่ reroll ที่ผมเตรียมมาถึง สามร้อย ชิ้นนะครับ ต้องบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโคตรเกลือและเกลือมากๆนะครับทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ความเกลือของผมหน่อยนะครับทุกคน ฝากกดทั้งไลค์และ Subscribe เพื่อยอมใจผมด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวไหนหรือว่าเล่นเกมอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ งั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้ไปเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับ